สวัสดีครับ ผมแวนชนินทร์จิตปรีดา พบกับรายการขี่เสือเที่ยวครับ ในวันนี้ครับสถานที่ที่ผมจะพาทุกคนไปก็คือสถานที่ที่มีความสำคัญในอดีต และอยู่คู่บ้านเมืองเรามาเป็นเวลาช้านานครับ นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดการนวดแผนโบราณเกิดขึ้นครับ แน่นอนครับที่ที่ผมจะพาทุกคนไปในวันนี้คือวัดพระเชตุพนหรือวัดโพธิ์นั่นเองครับ ถึงแล้วครับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพธิ์นั่นเองครับผม
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพธิ์ เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย จัดเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง ทั้งยังเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยด้วย เนื่องจากเป็นที่ร่วมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง และทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เมื่อเดือนมีนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพธิ์จำนวน หนึ่งพั สี่ร้อยสี่สิบ ชิ้น เป็นมรดกความทรงจำโลกในทะเบียนนานาชาติ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย โดยมีจำนวนประมาณ เก้าสิบเก้า องค์ พระเจดีย์ที่สำคัญคือ พระมหาเจดีย์ศรีรัชกาล ซึ่งเป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
มาถึงวัดกันแล้วครับผมเราไปไหว้พระกันสักหน่อย ไปครับไปที่พระอุโบสถกัน ครับสำหรับที่วัดโพแห่งนี้นะครับก็มีธรรมเนียมที่ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรที่จะใส่กางเกงขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นมานะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับที่นี่พระอุโบสถมีผ้าถุงเตรียมไว้ให้แล้วก็สามารถใส่ผ้าถุงของทางวัดเนี่ยแล้วก็เข้าไปสวดมนต์ได้เลยครับผม ไปครับไปไหว้พระกัน ครับตอนนี้ภายในพระอุโบสถนะครับก็กำลังทำวัดกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปร่วมสวดมนต์ดีกว่าครับ ไปครับ หลายคนที่เคยมาเที่ยวที่วัดโพนะครับก็อาจจะสงสัยกันว่าทำไมรอบพระอุโบสถเนี่ยจะต้องมีพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายนะครับเหตุผลก็เนื่องมาจากว่าตั้งแต่เริ่มสมัยรัชกาลที่หนึ่งครับช่วงนั้นมีสงครามกับพม่าพระองค์เนี่ยทรงเกรงว่าจะถูกกองทัพพม่าเนี่ยมาโจมตีและยึดทรัพย์สินของมีค่าไปก็เลยได้ทำการสั่งให้รวบรวมพระพุทธรูปและของมีค่าเนี่ยมาไว้ที่วัดโพแห่งนี้ครับ ครับตอนนี้ผมก็มาฝึกฤาษีดัดตนอยู่นะครับก็สามารถเรียนรู้ได้จากภาพในรูปปั้นนะครับผม ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะครับก็ทางด้านขวามือของผมเนี่ยครับสังเกตง่ายๆครับกระเบื้องเคลือบสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งครับผมส่วนสีเหลืองจะอยู่ทางด้านขวาทางด้านซ้ายมือของผมครับก็จะเป็น พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สองครับ ส่วนหากเรามองไปก็จะเห็นกับ นี่ครับพระมหาเจดีย์ ที่เคลือบด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็น พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่ครับผม และสุดท้ายครับผม กระเบื้องเคลือบสีครีมครีมขาวๆนะครับก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สองครับผม ครับรัชกาลที่สี่นะครับได้ทรงมีพระราชดำรัสกับรัชกาลที่ห้าไว้ครับว่าอย่าได้สร้างเจดีย์ประจำราชการไว้ที่วัดพระเชตุพนอีกต่อไปเลยครับเนื่องจากว่าหากสร้างต่อไปอาจจะมีพื้นที่ให้สร้างไม่เพียงพอครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินทั้งสี่พระองค์นะครับได้เคยพบเจอกันจึงควรที่จะสร้างไว้สถานที่เดียวกันแห่งนี้นี่แหละครับและหลังจากนั้นก็ได้มีการยุติการสร้างเจดีย์ประจำราชการลงครับผม ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับยักษ์วัดโพนะครับซึ่งยักษ์วัดโพที่วัดโพแห่งนี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่ตนซึ่งจะเฝ้าประตูมณฑปไว้ทั้งสองข้างนะครับข้างละสองตนครับผมก็ทั้งหมดสี่ตนพอดีเลยส่วนเรื่องยักษ์เนี่ยผมก็มีมาเล่าเช่นกันครับ ยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพอาจจะเคยได้ยินกันดีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับยักษ์ทั้งสองตนนี้เป็นเพื่อนกันครับผมแล้วก็ยักษ์วัดโพเนี่ย รวยมากครับจนทำให้ยักษ์วัดแจ้งเนี่ยอยากมายืมเงินและเมื่อยักษ์วัดแจ้งเนี่ยมายืมยักษ์วัดโพก็ใจดีครับให้ยืมไป เมื่อถึงกำหนดคืนเงินนี่สิครับ ยักษ์วัดแจ้งไม่ยอมมาคืนเงินยักษ์วัดโพเนี่ยจึงได้ตามกลับไปทวงเงินครับผมแต่ว่า ยักษ์วัดแจ้งก็ไม่ได้คืนครับจึงทำให้มีปากเสียงและทะเลาะกันครับผมการทะเลาะของเขาเนี่ยพลังรุนแรงมากครับทำให้พื้นที่แถวนั้นเรียบเตียนไปหมดเลยครับผมพระอิศวรครับทราบข่าวจึงได้ลงมาสั่งให้หยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้และกลับไป เฝ้าวัดเมื่อกลับมาถึงวัดครับผมก็ถูกสาปให้กลายเป็นหินครับผม ไปครับไปต่อกัน นี่ครับผมพระพุทธไสยญาติครับผมพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ บทสวดอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราบูชาไหว้พระกันก่อนดีกว่า เป็นยังไงครับพระพุทธไสยญาติพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศไทย ใหญ่มากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ชมวัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสถานที่ต่อไปผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ตามผมมาเลยดีกว่าครับไป ถึงแล้วครับท่าเตียนและข้างหลังผมนี่นะครับก็คือตลาดท่าเตียนครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาก็ปิดปรับปรุงกันอยู่นะครับเอาไว้เปิดเมื่อไหร่ผมจะพามาเที่ยวใหม่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินแถวนี้รอก่อนไปกันครับ
ชุมชนท่าเตียนเป็นย่านการค้าใหญ่ที่เก่าแก่ มีมาก่อนการสร้างพระบรมมหาราชวังทีเดียว สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นตลาดจีน ทั้งตลาดบกและตลาดน้ำ มีท่าเรือใหญ่ขนส่งสินค้า ซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนท่าเตียน ยังคงสืบสานกันมาตั้งแต่อดีตกาลคู่เคียงมากับวัดโพธิ์
เอาครับ ตอนนี้ผมขอไปหาอะไรดื่มให้ชื่นใจกันสักหน่อย มะพร้าวลูกเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า เอาลูกหนึ่งครับ มาแล้วนี่ครับ ขอบคุณครับ ไปครับ ไปหาที่นั่งดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆดีกว่า และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สวนนาคราภิรมย์นะครับ ก็จะอยู่ติดกับท่าเตียนนี่แหละครับ จากบรรยากาศนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยมานั่งพักผ่อนชมวิวริมแม่น้ำกันนะครับ จะสวยงดงามขนาดไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าต้องมาชมกันเองครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาเยี่ยมชมวัดเก่าแก่แถมได้มาชมบรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำแบบนี้มากันนะครับที่วัดโพและที่ท่าเตียนแห่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมแวนชนินทร์จิตปรีดาในรายการขี่เสือเที่ยวสวัสดีครับ